ครับหลังจากที่เตรียมไรแดง เต้าหู้ไข่แล้วก็ เอาเต้าหู้ไข่ใส่ลงไปเลยครับ วันนี้เรามาทำ อาหารปลากัดแบบง่ายๆโดยใช้เต้าหู้ไข่กับ ไรแดงผสมกัน เพื่อ ขุนปลากัดนะครับ ตามมาครับ ครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือไรแดงนะครับ เป็นไรแดง ไรแดงแล้วก็ทีนี้ก็จะมี นี่ครับ เต้าหู้ไข่ ปิดย่อหน่อย เต้าหู้ไข่นะครับ เดี๋ยว เรามาเริ่มทำกันเลย เป็นการทำอาหาร ให้ปลากินกัน ครับผมครับหลังจากที่เตรียมไรแดง เต้าหู้ไข่แล้วก็ เอาเต้าหู้ไข่ใส่ลงไปเลยครับ ใส่เข้าไปใน กระชอนนี่แหละ ใส่เข้าไป เดี๋ยวลำบากนะครับทำคนเดียว ทำให้ดูตัวอย่างครับขลุกขลักหน่อย ถือกล้องมือหนึ่งทำมือหนึ่ง ครับ ใส่เต้าหู้ไข่ ได้เต้าหู้ไข่แล้วก็ ทีนี้แล้วก็ บดบดบี้บี้เลยครับ บดบดบี้บี้เลย บี้ผ่าน กระชอนนี่แหละ นะครับ คือการใช้เต้าหู้ไข่นี่ก็คือ มีข้อดีก็คือช่วย ลด ความสิ้นเปลืองของไรด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโปรตีน บางคนใช้ไข่ตุ๋นนะไข่ตุ๋นจะดีกว่าเพราะว่า โปรตีนของไข่มันจะเยอะกว่าเต้าหู้ไข่แต่กรณีเต้าหู้ไข่นี่คือ กรณีที่เราทำกันแบบง่ายๆไม่ต้องไปตุ๋นไข่อะไรอีกคือ เข้าร้าน แล้วก็ไปซื้อมาได้เลยซื้อแล้วก็เอามาทำได้เลย ผมจะใช้เต้าหู้ไข่เพราะว่ามันมีความสะดวกมากกว่า ไข่ตุ๋นแต่ถ้าพูดถึงคุณค่าทางอาหารเนี่ยไข่ตุ๋นน่าจะดีกว่านะ ในความคิดของผมว่าไข่ตุ๋นก็คือเปอร์เซ็นต์ส่วนผสมของไข่มันก็จะเป็น 100% มันไม่เหมือนกับ ไอ้พวกเต้าหู้ไข่พวกนี้มันก็จะเป็น มีส่วนผสมของน้ำก็อะไรอีก ดูปริมาณไข่ก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากใส่ไปแล้วก็ นะครับ เดี๋ยว ใส่ไปแล้ว บี้เสร็จ ก็จะได้ประมาณนี้ จะเป็นไรแดงผสมเต้าหู้ไข่ ครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ นี่ครับไรแดง ผสมเต้าหู้ไข่ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะได้เป็นเส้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 น หลังจากนั้นก็ เตรียมตัว ให้ได้เลย ก็ในนี้ก็จะมีทั้ง ไข่ ไอ้เต้าหู้ไข่แล้วก็ไรแดง ผสมกันอยู่ นะครับ ครับหลังจากที่บีบผสมแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เป็นเต้าหู้ไข่แล้วก็มีไรอยู่ข้างใน ทีนี้ก็ เตรียมตัวพาไปให้ ปลากัดได้นะครับ เอาไว้เป็น อาหารสำหรับขุนปลากัด เพราะไข่มันก็จะมีโปรตีน ก็ถือว่าเป็นช่วยเป็นอาหารเสริมแล้วก็ลด ปริมาณการใช้ไรด้วยครับเพราะว่าบางทีไรเราอาจจะไม่พอถ้าเราปริมาณปลาเยอะๆ ก็เวลาให้ก็ บีบใส่เลยครับ ใส่ค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าเต้าหู้ไข่มันก็ไม่ค่อยจะอยู่ท้องเท่าไหร่ มันดูครับ ก็จะเป็นฝุ่นๆลอยอย่างนี้ ดูครับปลาก็จะกิน คอกนี้เป็น multicolor นะครับ เริ่มลอกแล้วก็เปอร์เซ็นต์ลอกนี่โอ้โห ไม่ต้องพูดเลย เขียวแทบจะไม่มีเลย เป็นใสหมดแล้วบางตัวเริ่มขึ้นดอกมาแล้ว ก็ลองลุ้นต่อไปว่าใสๆนั่นจะสีจะเข้ามาขนาดไหน แต่ปลาเขียว ไม่ถึง 10% นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับคือการทำอาหารโดยการใช้เต้าหู้ไข่แล้วก็ไร เป็นอาหารเอาผสมกันแล้วก็เป็นอาหารเพื่อ จะขุนปลากัด ให้ปลากัดที่ว่าค่อนข้างจะโตแล้ว คือคิดว่าขนาด โอเคแล้วคือประมาณ1 เดือนขึ้นไปก็จะดี ครับเพราะว่ามันจะได้กิน ขั้นแรกๆทำก็คือควรจะหัดให้ปลากินอย่างนี้ก่อน ก็คือถ้าบางคนเอาให้ แรกๆปลาก็จะเลือกกินแต่ไร จะไม่กินพวกเต้าหู้ไข่แต่ไม่ต้องห่วงเต้าไข่ที่นอนที่ก้นเดี๋ยวก็ปลาจะเก็บกินเองเพราะว่าถ้า มันไม่อิ่มมันก็ต้องกินไปเรื่อยๆของมัน อีกอย่างนึงก็คือถ้าเราจะฝึกหัดให้ปลา พวกนี้กินอาหารก็คือ ลองงด1 วันคือ1 วันก่อนที่จะหัดให้ปลากินก็คืองดเลยงดอาหาร ไม่ต้องให้มันกิน1 วันแล้วก็วันต่อไปก็เลยให้อาหารสูตรนี้ลองดู ก็จะประหยัดไรขึ้น ประหยัดไรแล้วก็ จะได้ อาหารเสริมให้ปลากินด้วย ปลาก็จะโตเร็ว เพราะว่ามันจะมีโปรตีนจากไข่อีกอย่างนึงก็คือพวกเต้าหู้ไข่พวกเนี้ย มันถ้าพูดถึงเทียบกับพวกไข่ตุ๋น พวกไข่ตุ๋นก็จะมีคุณค่าทางอาหารมากกว่า ก็คือถ้าเรื่องไข่ตุ๋นนี่คือเราใช้วิธีการไข่หนึ่งฟอง เวลาตุ๋นนะครับ สูตรก็คือใช้ไข่หนึ่งฟอง น้ำ1ช้อนโต๊ะใส่ผสมแล้วก็คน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 เสร็จแล้วก็ตุ๋น ตุ๋นเสร็จ แล้วก็มาล้างไข่ ล้างพวก เมือกของไข่ล้างกับน้ำเปล่าๆล้างไปเลยล้างจนกว่าน้ำจะใส แล้วก็มาบดได้ละเอียดเหมือนกับที่ผมบดเต้าหู้ไข่อย่างนั้นแหละครับบดได้ละเอียดแล้วก็ผสมกับ ไอ้ไรแดงผสมกับไรแดงเสร็จก็ สามารถเอาให้ปลาก็เหมือนกับที่ผมทำกับเต้าหู้ไข่ แต่ที่ใช้เต้าหู้ไข่ก็คือ เรา ประหยัดเรื่องประหยัดเวลาก็เราประหยัดเวลาคือเราไม่ต้องมาเที่ยวตุ๋นอยู่ ถ้าบางคนไม่สะดวกที่จะมานั่งตุ๋นไข่ทุกวันอะไรเนี่ยพวกนี้ก็เราไปซื้อเต้าหู้ไข่มาทำได้เลย มันก็ มีข้อดี ผมก็ส่วนมากผมก็ใช้เต้าหู้ไข่ตลอด ผมไม่ค่อยได้ใช้ไข่ตุ๋นถ้าอยากจะประหยัดหน่อยก็คือใช้ไข่ตุ๋นมันจะประหยัดแล้วก็ เนื้อมันก็จะมี คุณค่าทางอาหารมากกว่าเต้าหู้ไข่ เพราะว่ามีส่วนผสมของไข่ 100% อยู่แล้ว ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ